สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกำหนดนโยบายเร่งด่วน Quick Policy ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 การจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์เพื่อให้ผู้เรียนได้รักความเป็นมารากเหง้าของตนเองท้องถิ่นและประเทศชาติให้ได้เรียนรู้แบบอย่างการทำดีเพื่อส่วนรวมจากวีรกรรมของบรรพบุรุษให้ได้รู้จักและเข้าใจแนวคิดความฉลาดหลักแหลมที่แฝงอยู่เบื้องหลังประเพณีวัฒนธรรมและภูมิปัญญาที่สังคมสืบทอดกันมาถือเป็นแนวทางหนึ่งในให้การสร้างความภาคภูมิใจให้เกิดในตัวผู้เรียนนำไปสู่การมีจิตใจที่เข้มแข็งมั่นคงพร้อมเป็นพลังในการพัฒนาประเทศต่อไปทั้งนี้การที่ผู้เรียนได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ซึ่งมีเนื้อหาที่กล่าวถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วในอดีตอาจทำให้ผู้เรียนรู้สึกว่าเหตุการณ์นั้นๆไม่สัมพันธ์กับตนเองเป็นเรื่องไกลตัวเกิดความเบื่อหน่ายไม่สนใจการพาผู้เรียนไปสัมผัสสถานที่ที่เกิดเหตุได้ไปพูดคุยกับบุคคลที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ได้ลงมือทดลองปฏิบัติชิ้นงานที่ผ่านการคิดสร้างสรรค์โดยบรรพบุรุษจะช่วยทำให้ผู้เรียนรู้สึกตระหนักว่าเรื่องราวที่ได้เรียนรู้นั้นเป็นเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นจริงและผลที่เกิดจากเรื่องราวไม่ใช่เรื่องที่ไกลตัวโดยเฉพาะที่เป็นเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ในท้องถิ่นหลักฐานร่องรอยที่ปรากฏอยู่ในแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ท้องถิ่นที่เป็นข้อมูลเชิงประจักษ์นอกจากการที่ผู้เรียนจะได้เรียนรู้จากการได้เห็นได้ฟังได้สัมผัสยังส่งผลให้เกิดความผูกพันและภาคภูมิใจในรากเหง้าของตนในสิ่งที่บรรพชนได้สั่งสมไว้ให้จากบริบทของสถานศึกษาที่หลากหลายส่งผลให้แต่ละพื้นที่มีแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ท้องถิ่นที่แตกต่างกันซึ่งแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์แต่ละประเภทนั้นมีรูปแบบกระบวนการวิธีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เป็นเอกลักษณ์ดังนั้นเพื่อให้ครูผู้สอนหรือผู้ทำกิจกรรมการเรียนรู้มีแนวทางในการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ผ่านแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่นที่มีประสิทธิภาพบ่มเพาะปลูกฝังผู้เรียนให้เกิดความรักและความภาคภูมิใจในท้องถิ่นและประเทศชาติสืบไปกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขต 1จึงได้จัดทำแผนการนิเทศการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ผ่านแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ในท้องถิ่นจังหวัดจันทบุรีซึ่งเป็นการนิเทศการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ตั้งแต่ขั้นวิธีการเตรียมการก่อนลงพื้นที่ศึกษาแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ขั้นสรุปขั้นนำเสนอผลการเรียนรู้จนถึงขั้นการประเมินผลและนำผลการประเมินใช้เป็นข้อมูลแนวทางการจัดการเรียนรู้ด้วยวิธีทางประวัติศาสตร์โดยมุ่งเน้นให้ผู้เรียนเกิดทักษะทางประวัติศาสตร์และทักษะสำคัญในศตวรรษที่ 21 วัตถุประสงค์ 1. เพื่อสื่อสารสร้างความรู้ความเข้าใจในการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ผ่านแหล่งการเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ท้องถิ่นจังหวัดจันทบุรี หน้าที่พลเมืองและคุณธรรมจริยธรรมของครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาและวัฒนธรรม 2. เพื่อกำกับติดตามและนิเทศกระบวนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ผ่านแหล่งการเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ท้องถิ่นของจังหวัดจันทบุรี หน้าที่พลเมืองคุณธรรมจริยธรรมของครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม 3. เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติครูผู้สอนที่มีนวัตกรรมหรือวิธีปฏิบัติที่ดีในการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์หน้าที่พลเมืองและคุณธรรมจริยธรรม และ 4. เพื่อศึกษาความพึงพอใจของครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ต่อการกำกับติดตามและนิเทศ เป้าหมาย ผู้บริหารสถานศึกษารองผู้บริหารสถานศึกษาหัวหน้าวิชาการครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมครูผู้สอนวิชาประวัติศาสตร์ทั้ง 78 โรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขต 1 ประเด็นในการศึกษา 1. สร้างความเข้าใจ ศึกษาหลักการ รูปแบบ วิธีการขับเคลื่อนการจัดการเรียนวิชาประวัติศาสตร์ หลักสูตรการจัดการเรียนรู้ การใช้สื่อแหล่งเรียนรู้ การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ 2. วิเคราะห์เชื่อมโยงและวางแผนการนำไปใช้จัดการเรียน การสอน รายวิชาประวัติศาสตร์ บูรณาการหน้าที่พลเมืองและกิจกรรมต่างๆ 3. การใช้สื่อแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่น และแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ 4. ร่วมคิด พาทำ ออกแบบการจัดการเรียนรู้ด้วยวิธีการทางประวัติศาสตร์ บูรณาการหน้าที่พลเมือง ต่อยอด Active Learning และนำสู่การเรียนรู้ในห้องเรียนและนอกห้องเรียน 5. สรุปและประเมินผล แลกเปลี่ยนเรียนรู้ Best Practice นวัตกรรม ขั้นตอนการดำเนินงาน 1. ประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้ 1 โรงเรียน 1 ประวัติศาสตร์ของสถานศึกษา 2. ประชุมเชิงปฏิบัติการการจัดการเรียนรู้ 1 โรงเรียน 1 ประวัติศาสตร์ 3. ประชุมเชิงปฏิบัติการการสร้างคลิปวิดีทัศน์ 1 โรงเรียน 1 ประวัติศาสตร์ 4. แลกเปลี่ยนเรียนรู้ถอดบทเรียนการเรียนรู้ 1 โรงเรียน 1 ประวัติศาสตร์ 5. ลงพื้นที่นิเทศกำกับติดตามการจัดการเรียนรู้ 1 โรงเรียน 1 ประวัติศาสตร์ในสถานศึกษา 6. ประชุมสรุปผลการขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้ 1 โรงเรียน 1 ประวัติศาสตร์ของสถานศึกษา กระบวนการดำเนินงาน ขั้นตอนที่ 1 วางแผน ขั้นตอนที่ 2 ให้ความรู้ ขั้นตอนที่ 3 ปฏิบัติการนิเทศ ขั้นตอนที่ 4 สร้างเสริมกำลังใจ ขั้นตอนที่ 5 ประเมินการนิเทศ และขั้นตอนที่ 6 แบ่งปันความรู้ ผลการพัฒนาวิชาประวัติศาสตร์ ผลที่เกิดขึ้นกับสถานศึกษา 1. สถานศึกษามีสื่อและแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่นทางประวัติศาสตร์คิดเป็น100% 2. สถานศึกษามีการจัดทำหลักสูตรท้องถิ่นประวัติศาสตร์ โดยอิงตัวชี้วัดจากหลักสูตรแกนกลาง 2551 มาเป็นแนวทางในการจัดทำหลักสูตรท้องถิ่นทางประวัติศาสตร์ ผลที่เกิดขึ้นกับครูผู้สอนรายวิชาประวัติศาสตร์ 1. ปี 2565 ครูผู้สอนรายวิชาประวัติศาสตร์มีแผนการจัดการเรียนรู้ที่เป็นเลิศ Best Practice คิดเป็น100% 2 ปี 2566 ครูผู้สอนรายวิชาประวัติศาสตร์ท้องถิ่น สื่อนวัตกรรมการศึกษาที่เป็นเลิศ Best Practice โดยผ่านระบบแพลตฟอร์มจัน1เพของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขต 1 3 ปี 2567 ครูผู้สอนรายวิชาประวัติศาสตร์ท้องถิ่นมีการพัฒนาต่อยอดประวัติศาสตร์ที่ลงสู่ผู้เรียน ด้วยกระบวนการ การจัดการเรียนการสอนโดยใช้ Active Learning ผ่านกิจกรรมมังคุเทศน้อยพาทัวร์ผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน 1 ปี 2565 นักเรียนได้เรียนรู้กระบวนการสืบหาข้อมูลทางประวัติศาสตร์ โดยมีแผนการจัดการเรียนรู้ที่เป็นเลิศ Best Practice คิดเป็น100% 2 ปี 2566 นักเรียนสามารถเป็นผู้นำเสนอผลงานทางประวัติศาสตร์ท้องถิ่นในชุมชนของตนเอง และสร้างสื่อนวัตกรรมการศึกษาที่เป็นเลิศ Best Practice ผ่านระบบแพลตฟอร์มจัน1เพของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขต 1 3 ปี 2567 นักเรียนมีการพัฒนาต่อยอดประวัติศาสตร์จากชุมชนของตนเองไปสู่ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นจังหวัดจันทบุรี ด้วยกระบวนการ การจัดการเรียนการสอนโดยใช้ Active Learning ผ่านกิจกรรมมังคุเทศน้อยพาทัวร์ 4 ปี 2567 นักเรียนสามารถเป็นมัคคุเทศก์น้อยพาทัวร์ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นในจังหวัดจันทบุรีได้ 5 ปี 2567 นักเรียนจัดทำสื่อประวัติศาสตร์เผยแพร่ผลงานผ่านระบบแพลตฟอร์มจัน1เพของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขต 1 และช่องทาง YouTube ผลที่เกิดขึ้นกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขต 1 1 ปี 2565 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขต 1 มีหลักสูตรประวัติศาสตร์ท้องถิ่นเกิดขึ้น และมีการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการประวัติศาสตร์ท้องถิ่นให้กับผู้บริหารสถานศึกษา ครู นักเรียน ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขต 1 2 ปี 2566 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขต 1 มีผลงานเชิงประจักษ์ทางประวัติศาสตร์จากผู้บริหารสถานศึกษา ครู นักเรียน ที่จัดทำสื่อประวัติศาสตร์เผยแพร่งานผ่านระบบแพลตฟอร์มจัน1เพของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขต 1 และช่องทาง YouTube 3. สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขต 1 มีการเผยแพร่ผลงานสู่สาธารณะด้วยระบบจัน1 Pay Education Platform นักเรียน ครู ผู้บริหาร ประชาชนทั่วไป สามารถเข้ามาเรียนรู้ผ่านระบบได้ทุกที่ ได้ทุกเวลา Anywhere Anytime ได้อย่างอิสระ สอดคล้องกับนโยบายเรียนดีมีความสุขของกระทรวงศึกษาธิการ และวันนี้เราสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขต 1 ยังคงดำเนินการพัฒนาการจัดการเรียนรู้วิชาประวัติศาสตร์อย่างต่อเนื่อง เพื่อส่งมอบเรื่องราวคุณค่าทางประวัติศาสตร์ให้กับลูกหลานชาวจันทบุรีตลอดไป